สวัสดีครับนะครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับทีเด็ดบอล VIP นะครับบอลสกอร์สูงครับ Time Full Time นะครับสำหรับอ่า วันนี้เป็นวันที่แปดเดือน มิถุนายนนะครับ สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับผม สำหรับผลงานเมื่อคืนครับก็ ที่ให้ไว้ใน บอลสกอร์สูงครึ่งแรกนะครับก็ทำเงินได้ทั้งหมดสามคู่เลยครับก็ ดีใจสำหรับ อ่า เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีคัดให้ทั้งหมดสองคู่เน้นๆนะครับแต่ความจริงมันก็มีหลายคู่นะครับแต่ว่า ผมมาอัดคลิปลงให้กับ อ่า เอฟ ซี ทุกท่านไม่ทันครับพอดีเพิ่งเลิกงานมานะครับ สำหรับวันนี้ก็ อ่าใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามนะครับกดไลค์กด อ่าคอมเมนต์ให้กำลังใจผมนะครับผมจะคัดบอลให้ทุกวันนะครับช่วงนี้ก็อัดจากมือถือไปก่อนนะครับก็ ถ้าเสียงไม่ชัดเจนก็ต้องขออภัยด้วยครับก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับพอดีอ่ะ อ่าทางด้านคอมพิวเตอร์มีปัญหานะครับ ก็วันนี้นะครับผมคัดให้ นะครับอ่ะความจริงมันมีหลายคู่นะครับ ก็เราไปดูกันเลยแต่ว่าผมจะอ่า ก็นี่ครับแคปแคปหน้าจอไว้ได้นะครับแต่ว่าผมจะให้ไปทางสองคู่นะครับ ก็เป็นบอลกระชับมิตรนะครับ เตะเวลา ยี่สิบสองจุดห้าเก้า ครับก็ตีไปประมาณห้าทุ่มบ้านเรานะครับผม คู่ระหว่างโปแลนด์นะครับเจอกับไอร์แลนด์นะครับอ่า คู่นี้ครับก็ สถิติที่เจอกันมานะครับผม อ่าสถิติที่เจอกันมาเดี๋ยวเราไปดูการวิเคราะห์อะไรครับผมเดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็ อ่าดูราคาก่อนครับที่เปิดมานะครับผม อ่าเบ็ดสามหกห้านะครับราคาที่เปิดมานะครับแฮนดี้แคปนะครับผม เปิดมาหนึ่งลูกนะครับผมแต่ตอนนี้ขยับมาเป็นลูกควบลูกครึ่งนะครับผมปรับน้ำ อ่าทั้งทีมเยือนและทีม เจ้าบ้านนะครับผมบอลต่อและบอลรองมีการปรับน้ำ อ่า ราคา ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ อ่าทางด้าน พูเสมอเต็มเวลาปรับจาก สี่จุดศูนย์ศูนย์ มาเป็น สี่จุดเจ็ดห้า นะครับปรับให้กับทีม เยือนชนะนะปรับจาก หกจุดศูนย์ศูนย์ มาเป็น แปดจุดห้าศูนย์ นะครับแล้วก็ปรับจ่ายให้กับเจ้าบ้านชนะนะครับราคาพูนะครับ ปรับจาก หนึ่งจุดห้าห้า ไหลลงมา หนึ่งจุดสามหก แล้วครับผม ทางด้านสกอร์สูงเต็มเวลาตอนนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ สองลูกครึ่งครับผมปรับน้ำขึ้นเป็น ศูนย์จุดเก้าสาม ครับปรับน้ำทีมเยือนให้ อ่าทางด้านต่ำนะครับผมก็ ศูนย์จุดเก้าสาม เหมือนกันครับผม ก็สกอร์สูงครึ่งแรกก็ อยู่ที่หนึ่งลูกนะครับหนึ่งเม็ดนะครับผมก็ปรับ ราคาต่อรองในครึ่งแรกปรับจากปอปอมาเป็นครึ่งลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ครับ สำหรับคู่นี้มั่นใจนะครับในครึ่งแรกต้องมีสกอร์อย่างแน่นอนครับ รอ ฟุตบอลเตะสัก ห้าถึงสิบ นาทีครับ ราคาสกอร์สูงครึ่งแรกจะไหลลงมาประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ รอราคาน้ำสวยๆครับกดได้เลยครับผมคู่นี้ครับ โปแลนด์กับไอร์แลนด์นะครับผมให้เป็นสกอร์สูงครึ่งแรก นะครับผมถ้าไม่มาย้ำครึ่งหลังได้เลยครับก็รอราคา อ่าไหลลงมานะครับผมขึ้นอยู่กับความพอใจของทุกคนครับแต่ มีสกอร์แน่นอนครับ มาต่อกันคู่ที่สองนะครับผม เป็นลีกอ่าอิสราเอลนะครับผมเตะเวลาเที่ยงคืนบ้านเรานะครับก็เจอ อ่ามาดูคู่ระหว่าง เอฟ ซี ออสมาโฮรอนนะครับเจอกับฮาโปเอล พาดิ ซียานะครับผมอ่านผิดก็ขออภัยนะครับผม สำหรับคู่นี้ครับเราไปดูราคานะครับผมราคาเปิดมาที่อ่า หนึ่งลูกนะครับผมแฮนดิแคปนะครับก็ยังอยู่นิ่งเหมือนเดิมครับคู่นี้ราคานิ่งมากนะครับผม อ่า ราคาพูเสมอเต็มเวลา สี่จุดห้าศูนย์ นะครับตอนนี้ก็ยังเป็น สี่จุดห้าศูนย์ ทุกอย่างก็อยู่เหมือนเดิมครับปรับให้ จ่ายให้ทางเจ้าบ้านชนะ สี่จุดหนึ่งจุดสี่สี่ นะก็ยังอยู่เหมือนเดิม หนึ่งจุดสี่สี่ ครับ ทีมเยือนชนะครับ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ก็ยังเป็น ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ครับ สกอร์สูงเต็มเวลาสามลูกก็ยังอยู่ที่สามลูกเหมือนเดิมครับ น้ำสูงให้ ศูนย์จุดแปด ครับน้ำต่ำให้ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับก็ คู่นี้ครับ รอ บอลเตะสัก ห้าถึงสิบ นาทีครับใส่สกอร์สูงครึ่งแรกที่หนึ่งเม็ดได้เลยครับผมถ้าไม่มาครับย้ำครึ่งหลังได้เลยนะครับผม มั่นใจครับมีสกอร์ทุกคู่นะครับผมจะคัดมานี่ก็ อยู่ประมาณ ผมก็มั่นใจมากที่สุดในค่ำคืนนี้นะครับก็ผมให้ไปที่สองคู่เน้นๆในวันนี้นะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่ติดตามนะครับก็กดติดตามนะครับกดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์ให้กำลังใจผมนะครับผมก็จะมาคัดบอลให้กับทุกคนได้ติดตามนะครับ ฝากไว้สองคู่นะครับผมนะครับเน้นๆคืนนี้ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ